สวัสดีค่ะ แฟนเพจแม่นมากสูตรเลขเด็ด วันนี้แอดนำสูตร หลักแสนบวกหนึ่ง มาให้ท่านผู้ชมลองทำดูนะคะ แอดนำเลขตั้งแต่เดือนมกราคมสองห้าหกห้าจนถึงปัจจุบันวันที่สิบหกตุลานะคะ มาทดลองทำให้ทุกท่านดู แอดนำหลักแสนก็คือแปด ไว้คงเดิม บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มได้เก้า เลขที่ออกงวดต่อไปนะคะ อาจจะมีแปดและเก้า ดังนั้นเรามาดูว่าเลขงวดต่อไป ออกอะไร เลขที่ออกคือสามศูนย์แปดสามศูนย์ ดังนั้นจะเข้าที่เลขแปดนะคะ ก็คือเข้าแปดหลักหน่วย ทำแบบนี้เช่นเดิมทุกๆครั้ง สังเกตว่า จะเข้า ทุกงวดนะคะ งวดถัดมาเข้าเก้านะคะหวยออกห้าเก้าเจ็ด เข้าศูนย์ นะคะ จนถึงมีผิดอยู่สองงวดนะคะสามงวด จนถึงงวดปัจจุบัน นะคะ หลักแสนคือเลขสี่ แอดนำเอาไว้คงเดิม นะคะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้ม เป็นห้า ดังนั้นงวดวันที่ สิบหกตุลาสองห้าหกห้านะคะ ก็จะเด่นสี่และห้า สามารถมาได้ทั้งบนและล่างเช่นเดียวกัน แต่จะเน้นบนมากกว่านะคะ ย้ำว่าตั้งแต่ต้นปีนะคะ มี พลาดอยู่แค่สามงวด ลองลองดูนะคะว่า ท่านชอบไหมเลขนี้ สี่กับห้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ